ร้อยครับลุงขอบครับ
คนครัวเรือนโครงการ มีผู้เข้าร่วมโครงการแล้วนะคะ
ยกมือไหว้ลุงดิ
ยี่สิบแปดครัวเรือน
อ่ายกมือไหว้คุณลุงด้วย
ส่วนที่สองค่ะปลูกสร้างบ้านในที่ดินสามชุมชนนะคะภายใต้การบริหารของสหกรณ์เคหสถานริมคลอง
อ่าเอาเอาเอาถ่ายรูปด้วยกันอ่าโอเคเยี่ยมเยี่ยมขอบครับลุง รู้สึกเป็นไงมั่ง
ก็สนุกดีครับผม
พัฒนา มีผู้ร่วมโครงการหนึ่งร้อยสิบสองครัว
แก้ไขเขาเรียกว่าแก้ไขงานใช่ไหม แก้ไขงานจากร้านอื่น
แก้งาน
อันนี้ก็คือในส่วนที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ยังมี
เดี๋ยวปล่อยดิปล่อย ก็คือเมื่อกี้อ่ะ คุณเมียเขาตัดมาให้ใช่ไหม
มาจากชุมชนเลียบคลองสอง
คุณเมียตัดมาให้ครับ
ตัดมาให้ทรงอะไร
โซน โซนสามจำนวนเจ็ดสิบสองครัวเรือนด้วยนะคะ
ก็ไถขาวเลยตรงนี้
ไถขาว
ชุมชน
ไถขาวด้านข้าง
เลียบคลองสองโซนหนึ่งจำนวนยี่สิบครัวเรือนแล้วก็
อ่าทีนี้เราช่างช่างเย่แก้ไขยังไงให้เขา
ก็แก้เป็นรองทรงสูง
ชุมชนหมู่บ้านซอยอัน
แก้ไขไปลองทรงสูงโดยใช้ตัดยังไง
ที่ทางท่านปฏิบัติได้กล่าวถึงเมื่อกี้จำนวน
เอ่อเอารองฟันปลาเบอร์สอง
ยี่สิบครัวเรือนก็ถือว่าครอบคลุม
เอาลองฟันเบอร์สองไถขึ้น
ทำกรอบก่อน
ว่าน่าจะเป็นอีก
ข้างกรอบก่อนใช่ไหม
ตั้งกรอบก่อน
ส่วนหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่
แล้วก็ยังไงดีอีก
แล้วก็
ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นภายใต้การบริหารของสหกรณ์เคห
เอ่อใช้รองฟันเบอร์หนึ่ง ไถข้างล่างแล้ว
บ้าน
อืม
ก็เชื่อมกับตัวเบอร์สอง
มั่นคงทอง ก็ใน
แล้วก็มีเก็บรายละเอียดด้วยอะไร
ส่วนของงบประมาณที่อุดหนุนทั่วไปนะคะก็มีครัวเรือนละหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาท
แล้วก็เสร็จแล้วก็ เอ่อกันขอบแล้วก็ซอยด้านบน
ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ดิฉัน
ครับผม
ตอนด้านบน
คิดว่าจะเป็นประโยชน์มากหากว่าทางท่านปรินาได้ได้ได้ทราบได้ทราบแล้วก็
แล้วก็เอาหวีเดินเก็บรายละเอียดใช่ไหมเห็นเห็นด้านข้างซ้ายเนี่ย มันมันเป็นขอบใช่ไหม
ใช่ครับ
มีการพูดคุยเพิ่มเติมกับ
เราต้องใช้หวีเดิน
ก็
กระทรวง
อะไร under scissor อะไรใช่ไหมครับ
ความร่วมมือ ในแนวทางที่จะ
ไม่ใช่ตรงตรงขมับตรงขมับด้าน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 ซ้ายลูกค้าที่ที่
ทำให้สำเร็จในที่
ครับ
เราใช้
อ๋อใช้ปัตเตอร์เลียนเก็บ
ตั้งหวีใช่ไหม เพื่อเชื่อม
ครับ
โครงการที่
เชื่อมขอบที่มาที่ลูกที่ที่เมีย เอ่อเมียของคุณลุงเขาไปกันไถไถกินเกียนไว้ตรงเนี้ย
ใช่ครับ ครับเอาปัตเตอร์เลียน
แล้วมันเป็น ขอบ
ปัตเตอร์เลียนแล้วก็เอ่อหวีหวีใหญ่ครับผม
หวีใช้หวีเดินคำนวณ
พอดี
ครับ
ใช้ปลายหวีใช่ไหม
ใช้ปลายหวี
แนวตั้งใช่ไหมครับ
ด้วยตัวเองนะคะอยากถาม
แนวตั้ง
เออพวกเราเรียนมาหมดแล้วใช่ไหม
ว่าในแนวทาง
ครับ
เป็นแต่เพียงว่าลืมว่าจะขึ้นยังไงเก็บยังไงใช่ไหม นี่ก็เป็นประสบการณ์นะเป็นการแก้ปัญหาของช่าง
ครับ
ก็
อื่นหรือว่า
ที่ณท้ายสุดครับก็คือมีประชาชนเข้าไป
เมียของลูกค้าเมียของคุณลุง
ครับ
ร่วมด้วยใช่ไหม
ต่อไปจะได้แก้ปัญหาได้จะได้มองออกว่า
ครับ
ตรงนี้ก็จะต้องด้วยครับคือหลัง
มันควรจะตัดทรงอะไรให้เขาใช่ไหม
ครับ
จาก
โอเค
เสร็จห้องประตูนะครับมันยังมี
ไปขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ประชุมค้างกันอยู่แล้วก็ท่านประธานเชษเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นไปคุยกันนอกรอบเราก็ได้เชิญสสแดงนะครับแล้วก็ตัวแทนตัวศึกษาเนี่ยเข้าไปพูดคุยในรายละเอียดเพิ่มเติม
ขอบคุณครับ ไปดู ไปดูช่างเดียว
ค่ะ
ด้วยครับอาจจะอาจจะให้เอ็กด้วย
ตอนนี้เขามี
เล่าว่าหลังจากนั้นน่ะได้คุยอะไรกับทางรัฐมนตรีช่วยบ้าง
ประชุมด้วย มีประชุมด้วยวันนี้ ที่ โรงเรียน
ก็ บอกว่า
อนุบาล
บนความโชคร้ายก็มีความโชคดี
ขำ
เพราะในวันนั้นผมเห็นถึงจิตใจของท่านรัฐมนตรีหรือ
ประชานุกูล ขำสริอนุเคราะห์นะ
แม้แต่ทางภาคเรียนรัฐบาลครับก็มีความมุ่งเน้นอยากที่จะพัฒนาพื้นที่แต่ว่าท่านอาจจะตรงก็เห็นนิดหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ